สวัสดีครับผมสวัสดีพี่เพื่อนนะครับ สวัสดียามเช้าเช้านะครับวันนี้หนุ่มเกษตรก็ ดูแลนะครับรดไม้รดไม้รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมนะครับพี่เพื่อน โอ้ใหญ่มากเลย มีหลายคนหลายท่านนะครับชำไม้ในช่วงนี้นะครับพี่เพื่อน นะครับเปื่อยเน่าตาย นะครับ ซึ่ง อากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อนอยู่แล้วนะครับพี่เพื่อนอากาศมันร้อนมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรา ควรที่จะแก้ยังไงมีแนวทางแบบไหนนะครับหนุ่มเกษตรมี ทริคเล็กๆน้อยมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยนะครับมีหรือว่ามีแนวทางสำหรับสูตรหนุ่มเกษตรนะครับผมถ้าเผื่อท่านไหนนะครับที่ที่อยากจะเอาไป ทำดูนะครับดูแล้วเป็นแนวทางอย่างเงี้ยนะครับเอาไปดัดแปลงนะครับ ลองเปลี่ยนแปลงในการทำดูนะครับ ไอ้พวกบุษราคำ นะช่วงนี้ไม่พอขายอย่างเงี้ยไอ้ตัว เอ่อ เอ่อพวกด่างเหลืองนะครับผม ก็ รีบตัดทำกันนะครับบางทีก็เน่าเปื่อยนะครับเพื่อที่จะเร่งพวกระบบรากเพื่อให้มันไม้ไม้ฟื้นตัวนะครับแต่ที่ไหนได้นะมันเปื่อยเน่าหมดนะครับเพราะว่า มันทนต่อความร้อนไม่ได้พี่เพื่อนนะบางทีมัน เราตัดตัดแล้วนะครับเอาไปอบนะครับความร้อนมันเกิน มัน มันเกินนะครับไม้มันรับไม่ได้มันก็เปื่อยเน่านะครับท่อนพันธุ์หรือว่าไม้ตอไม้หน่อตานะครับก็เปื่อยเน่าได้นะครับหรือว่าไม้ตัวอื่นชนิดอื่นๆก็เหมือนกัน นะครับ คือสูตรหนุ่มเกษตรนะครับผมก็คือ ช่วงนี้นะครับหลายคนหลายท่านก็ เก่ง นะครับเรียนรู้ได้ไวเพราะว่าหลายช่องทางนะครับในการศึกษาในการหาความรู้แล้วก็มีไม้ตัวเองแล้วก็ ฝึกทำนะครับฝึกทำ ฝึกทำตายบ้างรอดบ้างนะครับผมแต่ก็ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับผม ในอย่างพวกพวกภูระเบิดผมเซไม่ได้อบนะครับผมเนี่ยตัดชำตัดชำตัดชำเลยตัดชำแล้วใส่พิษมอสเพอร์ไลท์นะ นี่หน่อขึ้นมาแล้วอันนี้น่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม เนี่ยอันนี้ก็ทำจำนวนกันไว้นะครับภูระเบิดก็เป็นไม้ที่ทำยากอีกตัวหนึ่งนะครับ พวกระบบรากเขาค่อนข้างที่จะมาช้านะครับผมเนี่ยเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ราคาตัวนี้นะครับจับต้องได้น่าซื้อนะครับภูระเบิดด่างเนี่ยตัวนี้ นะครับเป็นไม้ที่ตัดทำยากเหมือนกันนะครับ พี่พี่เพื่อนท่านไหนที่ทำนะครับที่ตัดทำไม้ตัวนี้อยู่นะครับน่าจะรู้ดีว่าไม้ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่ทำยากนะครับผมทำยากภูระเบิดเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้หนุ่มเกษตรนะครับหรือว่ามีพี่เพื่อนนะครับ ทักเข้ามานะครับหนุ่มเกษตร มีวิธีที่จะ แก้ปัญหานี้ได้ไหมนะครับพวก นี่แหละยกยอดอย่างเงี้ยหรือว่าไม้แยกหน่อนะครับ ไม้แยกหน่อแล้วมีมีวิธีไหนมั่งที่ ตัดชำตัดไม้ <coughs> ไม้อะไรนะ ไม้ ไม้หน่อตานะครับบุษราคำ หรือไม้ตัวอื่นนะครับ แก้ยังไงในวิธีร้อนอ่าในในช่วงอากาศที่ร้อนมากนะครับเขาตัดชำแล้วมันเปื่อยมันเน่าอย่างเงี้ยมีวิธีแก้ไหมหนุ่มเกษตรก็มีอะไรมากนะครับมีเรา เตรียมนะครับผม เนี่ยเพอร์ไลท์เดี๋ยวเพอร์ไลท์เดี๋ยวจะพาไปเอา ไปเอานี้ด้วยอันนี้เพอไอไอ sphagnum moss นะครับผมอันนี้คือ sphagnum moss เราจะพาพาไปเอาเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์แล้วก็อะไรกัน อ่าเพอร์ไลท์แล้วก็เปลือกสน เป็นวัสดุปลูกชำเยอะแยะเลย ดูดู หมามันมา หมามันมาไอ โอ้โหหมามันมาคุยนะครับ หรือว่าหนูก็ไม่รู้ เพอร์ไลท์ใส่เข้าไป จะหาอะไรมาตักไหม เพอร์ไลท์กับ sphagnum moss นะครับ ใส่ไปเลย เพอร์ไลท์หนึ่งส่วนอันนี้ครึ่งส่วน พอเพอร์ไลท์ครึ่งส่วนพิษเอ่อ sphagnum moss หนึ่งส่วน พอ อ่าแล้วก็ นี่ครับผมพี่เพื่อน มีเพอร์ไลท์ แล้วก็อะไรอีกอะ peat moss มูลไส้เดือน หินภูเขาไฟ นะครับเปลือกสน มีทุกเบอร์ นะครับ เดี๋ยวพาไปดู แบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละ อันนี้อะไร อันนี้ก็จะเป็น เปลือกสน ไออันนี้ อันนี้ peat moss เปลือกสนอยู่ตรงไหนตรงนี้เอง ปุ๋ยออสโมโคสนะครับปุ๋ยจะสุดเสมอสุดละลายช้าก็มี ใส่บ้างเล็กน้อย โรยนิดนึงมันต้องใส่มากนะเค็มเพราะว่าเราตัดชำใหม่ไม่ต้องใส่ ก็ได้นะครับพี่เพื่อน ดูป้ายราคา ในช่วงนั้นนะครับขาย นี่ ภูเขาไฟ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับวัสดุปลูกชำ นะครับที่ ชนิดแบบอ่อนนะครับสามารถปลูกชำได้ ทุกๆชนิดนะครับไม้ไหนที่มันงอแงง่ายๆที่มันอ่อนแอง่ายๆนะเราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับอย่าเพิ่งไปใช้วิธีอื่นอย่าเพิ่งใช้วัสดุปลูกชำตัวอื่นนะครับเอาแบบ อ่าสามอย่างสี่อย่างเท่านี้นะครับปุ๋ยออสโมโคสก็อย่าเพิ่งใส่นะครับ พอเวลาปลูกชำระบบรากเดินดีแล้วค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะครับผมถ้าอยากให้ดี แต่ที่เน้นๆก็คือมีสแฟกนัมมอสแล้วก็เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ นะครับท่านไหนที่จะปลูกชำแอนทูเรียมหรือไม้ราคาแพงก็ใส่เปลือกสนเข้าไปด้วยเปลือกสนช่วยให้ อ่ามีความชุ่มชื้นนะครับดินวัสดุของเรามีความชุ่มชื้นอมความชื้นได้ดีแล้วก็หินทำให้เย็นสแฟกนัมมอสนะครับอ่าจะทำให้พวกมี ความชุ่มชื้นสม่ำเสมอเนี่ยประมาณนี้เพื่อที่จะกระตุ้นให้พวกระบบรากมาไวอ่าหลังนั้นหลังจากนั้นเราก็คน มีประมาณนี้นะครับพี่วินเพื่อน ไม่มีอะไรนะครับ อ่าเปลือกสนมีเอามาใส่ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเอาอย่างเอาดิบๆง่ายๆอย่างนี้เลย นี่คือการชำวิธี ที่ สามารถชำได้ทุกชนิดยิ่งอะโลกาเซียนะครับพวกอะโลกาเซียนี่สำคัญเลยพวก อ่านอตาหรือชิ้นตานะครับชำได้หมด นะครับผมพวกอะโลกาเซียที่ว่า หัวมันเปื่อยเน่า เราเอานำมาแก้ใหม่แก้ใหม่แล้วก็มาชำใหม่นะครับผมพวกนี้จะ ทำให้พวก เอ่อ พวกหัวพวกอะไรนะครับผมที่ที่เราจะเอามาชำนะครับไม้ที่เรามาชำเนี่ยมันฟื้นตัวระบบรากมาไวหน่อตาแทงมาไว นะครับเพราะว่ามันคงความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ นะครับโดยที่ไม่ต้องอบก็ได้นะครับตั้งไว้ในร่มเดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยประมาณนี้นะครับแนวทางหนุ่มเกษตรก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในสวนหนุ่มเกษตรนะครับไม่มี ไม่มี ไม้ทุกตัวนะครับส่วนใหญ่จะไม่อบเลย ส่วนใหญ่จะตัดชำตัดชำนี่เห็นไหม ฟิโลใบหัวใจ ตัดชำตัดชำใส่นี่แหละสแฟกนมอสเพอร์ไลท์นะครับใบเอ่อแล้วก็ไอ้เปลือกสน ไม้ทุกตัว อ่าจะวางข้อวางท่อนก็อะไรก็แล้วแต่ นะครับไอ้พวกซิงโกเนียมนะครับตัดสดตัดสดก็คือ ตัดสดแล้วก็ รดน้ำปลูก วางกับพื้นให้ วางในที่ร่มแล้วก็ที่ พื้น เรามีความชุ่มชื้นสม่ำเสมอนะครับอากาศชื้นสะบัดสูงใบเขาจะได้ไม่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 คอคอเขาจะได้ไม่ตกไม่พับไม่งอไม่อะไรไม่ไม่ไม่คลายน้ำนะครับผม เนี่ยไม้ทุกตัวเลย การเจริญเติบโตหรือว่าการ เห็นผลก็คือก็คือถือว่าดี เนี่ยตัดชำใส่อันนี้ก็คือ ยกยอด ไม้ชินตาก็มีนะครับผม นี่ มันก็เลี้ยงง่ายๆนะครับถ้าเราเข้าใจนะหลายคนหลายท่านสอบถามหนุ่มเกษตรก็เอาเนี่ยก็แนะนำกันแบบดิบๆอย่างเงี้ย ตัดชำสดๆเลยมาชำแบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้เลย อ่าส่วนตัวนี้ ก็อย่างนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับอาคูมิเนต้าหรือลานิต้าด่างนะหนุ่มเกษตรชำแบบสองแบบนะครับมีแบบนี้ก็คือสเฟนมอสหินภูเขาไฟแล้วก็เปลือกสนนะครับ แช่น้ำให้ชุ่มๆนะครับแล้วก็มาห่อใส่นะครับตัดตัดข้อละใบข้อละใบข้อละใบ แล้วก็ เอามาชำประมาณนี้แล้วก็ไม่ต้องไปอบนะครับอบแล้วจะทำให้ใบเสีย นะครับใบไหม้ใบเปื่อยนะ นี่คือถ้าจะอบจริงๆพี่ๆเพื่อนต้องเอาเข้าไว้ในร่ม ที่มีแสงสว่างสาดส่องเข้าถึงเท่านั้นอย่าให้ไปโดนแสงแดดลำไรอะไรนะครับเพราะว่ามันความร้อนมันมันมันเกิน มันเกิน limit เนาะมันเกินอัตรานะครับซึ่งจะทำให้พวก ตรงที่เราตัดหรือใบหรือ ก้านหรืออะไรนะครับจะทำให้เปื่อยเน่าได้นะครับดังนั้นก็เป็นเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับอยากจะแนะนำพี่ๆเพื่อนนะครับที่สอบถามเข้ามานะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับผม อย่างเช่นอะไรอีก มีตัวไหนอีก นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็ยกยอดไว้นะครับผมแก้วสารพัดนึกนะครับผมก็จะประมาณนี้ ไม้ก็ฟื้นตัวดีนะครับ ฟื้นตัวดี พวกนี้ก็ชำไข่ด้วยนี่แหละวัสดุชำปลูกชำแบบนี้ข้อชำแบบนี้นะครับพอเวลาจากนั้น นี่ เราก็จะได้ ผลผลิตที่ดีนะครับสมบูรณ์ไม้สมบูรณ์ดีอันนี้เป็นไม้ไข่นะครับผม ส่วนส่วนวัสดุปลูกชำนะครับเราเปลี่ยนมาเป็น มูลไส้เดือนนะครับแล้วก็หินภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์ อย่างนี้ก็ได้พี่เพื่อนนะครับผม จะประมาณนี้ ที่ เกษตรนั้นปลูกชำนะครับอย่างเช่น ไอ้ฟูมินนะครับบุษราคำฟูมินก็เหมือนกันนะครับผมถ้าจะยกยอดก็จะชำจะชำในในในลักษณะแบบนี้แหละ นี่แบบนี้มันก็จะออกมาแบบนี้ นี่แบบนี้ นะครับ เนี่ยไม่ต้องอบนะพี่เพื่อนนะครับถ้าอบอบก็ต้องอบไว้ในร่มนะครับ ไว้ในร่มที่มีแสงสว่างประมาณนี้พอ นะครับแสงสว่างประมาณนี้พอ ถ้าไปโดนแดดโดนอะไรนะครับไปโดนแดด รำไร หกสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ มันสามารถไม่คุมไม่ไม่สามารถที่จะคุมความ ความร้อน ได้นะครับผมบางวันมันก็ร้อนจัดร้อนขนาดอยู่ในร่มแบบนี้นะครับหนุ่มเกษตร นะครับไม้ทุกตัวนะ ใบตกคอตกหมดนะครับซึ่งอากาศมันร้อนมากนะเนี่ยช่วงนี้ตอนช่วงเช้าก็ยังสภาพปกติดีแต่ถ้าช่วง แดดจัดๆนะครับร้อนจัดๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้พวกไม้เราเนี่ยคอห้อยคอตกไป นะครับผม เนี่ยช่วงนี้นะครับกำลังตามหาเดลีจักรพรรดิด่างเหลืองนะครับ ไม้ไฮบริดจากเกาหลีใต้นะครับที่หนุ่มเกษตรนะครับนำเข้ามาเมืองไทยนะครับแค่ไม่ถึงสามร้อยประมาณสามร้อยต้นนะประมาณประมาณคร่าวๆไว้นะครับผมกำลังไล่ไล่ชื่อรายชื่อที่ท่านไหนที่ เอ่อได้จากหนุ่มเกษตรไปนะครับมือมือหนุ่มเกษตรอาจย้อนกลับไปกลับไป ขอซื้อขอแบ่งปันด้วยนะครับผมเนี่ย นี่ก็รับรองว่าด่างแท้แน่นอนนะครับผมเนี่ยอย่างนี้ก็ด่างนะครับ เดี๋ยวเขาก็ด่างเดี๋ยวเขาก็มาเนี่ย ทำไม่ทันนะครับทำจำนวนไม่ทันเลย นี่แหละยกยอดตัดชำนะครับก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับก็ชำแล้วก็ไม่ได้อบนะ นะครับถ้าจะอบอบไว้ในร่มเลยในร่มที่มีแสงสว่างสาดส่องก็ถึงนะครับ ก็แค่นั้นก็พอแล้ว นะครับที่จริงแล้วหนุ่มเกษตรก็ไม่ได้ไป ไป ไปอบไปอะไรนะครับผมก็ ทำประมาณนี้แหละนะครับ อันส่วนไหนรอดก็รอดนะครับแต่อัตราอ่าพวก อ่ารอดนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมดังนั้นก็ นะครับ เป็นแนวทางนะครับคร่าวๆนะหนุ่มเกษตรก็ ไม่มีมือกล้องนะครับไม่มีตากล้องให้ อ่ะก็จับเองถ่ายเอง นะครับ มันก็ไม่สะดวกในการถ่ายทำ นะครับผมก็เอาประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับวิธีชำชำก็ประมาณนี้อ่าสรุปก็คือ ตัดชำตัดชำนะครับมาปลูกชำใส่วัสดุชำแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตอของอะโลคาเซียนะครับหรือว่าจะเป็นการยกยอดของเสน่ห์จันทร์บุษราคัม นะครับหน่อตา นะครับหน่อตาชนิดต่างๆแล้วกันนะครับผมชำ ชำวัสดุปลูกชำแบบนี้ไว้นะครับ เนี่ยมันกันเน่ากันเน่าได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ชำแล้วก็ไม่ไว้อยู่ใต้เนี่ยแหละใต้เป็นใต้ร่มเนี่ยแหละ อ่า นะครับผม มันก็จะ ได้ผลดี ใบก็ไม่เน่าไม่เสีย นะครับ ไม่ใช่ว่าจะอบอบอย่างเดียวนะครับตัดอบตัดอบมันไม่ได้ได้มันไม่ได้ผลตลอดนะพี่เพื่อนนะครับไม่ใช่ว่ามันจะตัดอบแล้วจะได้ผลตลอดบางทีไม้ ตัวรักของเราตัวแพงๆของเรานะเอาไปอบอบแล้วเสียเน่าเปื่อยได้นะครับผมดังนั้นก็ ระมัดระวังนะครับไม้ นะครับมันมีราคานะครับพี่เพื่อนนะอย่างอย่างเช่นหนุ่มเกษตรอย่างเงี้ยนะครับผมตัดชำแล้วก็มาวางไว้อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเหมือนกันกล้วยก็ตัดชำนะครับ อยากจะให้ดีก็เอาถาดรองน้ำเลยนะครับพี่เพื่อนเอาถาดรองน้ำไว้หรือว่าทำเป็น ทำเป็นแถวเลยเป็นล็อก ที่ว่าสามารถ น้ำมันกักเก็บได้ได้นะเราพูดง่ายๆก็คือเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำแล้วก็สามารถ เอาต้นไม้พวกเราเนะ่ะตัดชำตัดชำแล้วก็ไปวาง นะครับน้ำวางตรงวางรองน้ำไว้เลยนะครับผมพวกกล้วยพวกอะไรก็ พวกฟิโลชนิดต่างๆนะครับแอนทูเรียมหรืออะไรชนิดต่างๆนะครับผมก็วางรองน้ำนะครับแต่ว่าน้ำให้ปริมาณที่ไม่ต้องมากนะพี่เพื่อนรองขอให้ แค่ มีน้ำนะครับนิดนึง ขึ้นสูงจากกระถางประมาณสักเซนหนึ่งก็พอแล้วนะครับผมเนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ รอเลี้ยงสม่ำเสมอนะครับพวกระบบรากก็มาไวไม้เราก็ ฟื้นตัวไวนะครับดังนั้นก็ประมาณนี้แหละนะครับหนุ่มเกษตรก็มีอะไรมากนะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิม ก็ ทำไม้ ขายไม้ นะครับขยายไม้เหมือนเดิมนะครับพี่เพื่อนนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ